ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองเรื่องการใช้ชีวิตหลังมีเรื่องราวเกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดาตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับไฮโซปอตนุภัทรนะคะ ล่าสุดภรรยาของ ไฮโซปอซึ่งเคยเป็นนักร้องนะคะ อย่างคุณเบนซ์ พริกไทยเนี่ยก็โพสต์ภาพที่ทั้งคู่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันท่ามกลางสายฝนค่ะ โดยเบนซ์ พริกไทยนั้นได้โพสต์ อินสตาแกรม เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมบอกว่าเบนซ์และไฮโซปอได้เดินทางไปร่วมชมดนตรีแจ๊สที่หัวหินด้วยกันด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายแล้วก็มีรอยยิ้มขณะรับชมดนตรีนะคะ ในเทศกาลดนตรีนี้ก็มีศิลปินแจ๊สชาวอเมริกันระดับตำนานอย่าง Kenny G มาร่วมโชว์ค่ะ ทางไฮโซปอและเบนซ์เนี่ยก็ดูจะดื่มด่ำกับบรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะคะ ส่วนแฟนๆก็มีการเข้ามาคอมเมนต์มีพิมพ์อีโมจิรูปหัวใจกันมากมายทั้งนี้ไฮโซปอจะมีการนัดพบอัยการอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ในเรื่องคดีความของคุณแตงโมนิดาค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ